คุณเนี่ยควรจะปล่อยวางผลลัพธ์ เพราะมันอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตก็ได้ นะควรปล่อยวางผลลัพธ์เช่น เราตั้งเป้าหมายนะเดือนละ สามหมื่น เหรียญตั้งเป้าแล้ว คือการตั้งเป้าหมายเนี่ยเหมือนเข็มทิศชี้เลย เข็มทิศจะชี้ไปทางนี้ จะปั้นพอร์ต เพื่อเทรดให้ได้เดือนละ สามหมื่น เหรียญ เป้าหมายคือเข็มทิศชี้ไปแล้ว ล็อกล็อก direction ไว้แล้วทิศทางไว้แล้ว ตั้งเป้าแต่ปล่อยวางผลลัพธ์ ให้คุณมาโฟกัสที่กระบวนการ โฟกัสที่กระบวนการเฮ้ยเราเข้าเทรดตามเทคนิคไหมเรา money management ไหมเราปั้นพอร์ตต่อเดือนเนี่ยโตถึงเป้าไหมเราฝึกนั่งสมาธิทุกวันไหมนี่นี่คือกระบวนการนะกระบวนการเราอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทุกวันไหมกระบวนการคือเรา เรียน เราเรียนบทเรียนทบทวนบทเรียนทุกวันไหมวันละสามสิบนาทีเราแกะบทเรียนทุกวันไหม นี่คือกระบวนการ ให้คุณเนี่ยปล่อยวางผลลัพธ์ ปล่อยวางเป้าหมาย แล้วมาโฟกัสกระบวนการ ตั้งเป้าหมายว่าจะเทรดได้เดือนละ สามหมื่น เหรียญแต่เราไม่ไปจ้องไงแต่เรามาโฟกัสกระบวนการเทรด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพยกตัวอย่างเช่นนักฟุตบอลผมชอบตัวอย่างนี้ นักฟุตบอลเนี่ย เขาตั้งเป้าหมายว่า นัดนี้นะแข่งนัดนี้นะ กูจะเตะให้ได้ สี่ศูนย์ เลยนี่เอาให้ได้ สี่ศูนย์ เลย ลงนักฟุตบอลที่ลงสนามนะฮะโอ้โหกองหน้านะสับฟุตบอลอย่างไวตาแม่งมองแต่แต้มตากูมองแต้มเดียวเลยเมื่อไหร่จะ สี่ศูนย์ ว่าเนี่ยไหมวิ่ง เมื่อไหร่จะ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ หรือยัง เป็นไงคิดว่าเตะได้ไหมไอ้พวกที่โฟกัสแต่เป้าหมายไม่ปล่อยวางเนี่ยจะเป็นเหมือนนักฟุตบอลคนเนี้ย วิ่งในสนามบอลนะเตะบอลแม่งมองแต่แต้ม <laughs> เออแต่คนที่ปล่อยวางเป้าหมายคืออะไรโอเคตั้งเป้าแล้ววันนี้กูฟาด สี่ศูนย์ เออ เอาแน่นอน สี่ศูนย์ นะแต่ตอนไปเตะอ่ะไม่ดูแต้มเลยไม่ดูอะไรเลยโฟกัสว่าลุยลูกบอลมาแล้วมาที่เท้าแล้วโฟกัสเลี้ยงยังไงให้เข้าประตูเลี้ยงไงให้ส่งให้เพื่อนเนี่ยอีกคนนึงที่โฟกัสกระบวนการ